มาลัยเปิดวงล้านแตก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เปิดฤดูกาลใหม่สุดปัง สวัสดีจ้า แฟนหมอลำ แฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน วันนี้บอกเลยว่า แอดมีข่าวเด็ดข่าวร้อน ข่าวที่เรียกว่าสดกว่าไข่ปิ้งข้างเวที มาเล่าให้ทุกคนฟังกัน รับประกันว่าเบ้ามอยกันยาวๆ จนเพลินไปสิบกว่านาทีแน่นอน เพราะนี่คือการเปิดฤดูกาลใหม่ของคณะหมอลำขวัญใจมหาชน สาวน้อยเพชรบ้านแพง นำทีมโดยพระเอกเสียงอีสาน บอสโจ และนางเอกดาวรุ่งมาแรงแห่งยุค อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ตอนนี้ชื่อเสียงและกระแส เรียกได้ว่าแรงแซงโค้งไม่หยุด ไม่หย่อนไม่แผ่วเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อคืนที่ผ่านมา บรรยากาศที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้โห บอกเลยว่า ดันยิ่งกว่ารถติดตอนเลิกงาน คนหลั่งไหลจากทั่วสารทิศ ทั้งแฟนคลับตัวจริง แฟนเพลงทั่วไป ไปจนถึงชาวบ้านใกล้ๆ แถวอีสานบ้านเฮา มารวมตัวกันเพื่อรอชมโชว์เปิดม่านฤดูกาลใหม่ เวทีอลังการ แสงสีเสียงจัดเต็มเหมือนเดิม พริ้วไหวทั้งหมอลำ ทั้งแดนเซอร์ เสื้อผ้าหน้าผมของนางเอกนางรอง บอกเลยว่าจริงวับจับตาทุกองศาค่ะ แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ตอนกลางโชว์ของนางเอกสาวน้อยคนนี้ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง ระหว่างที่อุ๋งอิ๋งกำลังร้องเพลงบนเวทีอย่างตั้งใจนะคะ จู่ๆค่ะ แฟนคลับกลุ่มใหญ่ก็พากันหอบมาลัยเงินสด ขึ้นไปคล้องคอให้ บอกเลยว่าพริบตานั้น ทั้งเวทีทั้งคนดูกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ มาลัยไม่ได้มาเส้นสองเส้นนะคะคุณผู้ชม แต่มาเป็นพวงๆ เป็นตั้งๆ สะพานควายยังต้องยอมแพ้ จนแฟนเพจต่างๆ ใช้คำว่ามาลัยล้านแตก มาลัยล้านขึ้นเวที บอกเลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่อลังการจริงๆค่ะ อุ๋งอิ๋งเองนะคะเห็นแบบนั้นถึงกับน้ำตาคลอค่ะ ไม่ใช่เพราะเงินอย่างเดียว แต่เพราะมันคือความรัก ความศรัทธาที่แฟนเพลงมอบให้ ซึ่งบอกตรงๆค่ะ ถ้าเป็นใครมาเจอโมเมนต์แบบนี้ ก็คงจะใจเต้นแรง และปลื้มปิ่มสุดๆเหมือนกัน ซึ่งแฟนเพลงที่อยู่หน้างานเนี่ย เสียงกรี๊ดดังจนแทบกบไมค์มีทั้งตะโกนชื่ออุ๋งอิ๋ง มีทั้งตะโกน รักนะคะ สู้สู้บางคนถึงกับยกป้ายไฟ แบกป้าย แอล อี ดี มาเชียร์กันให้สุด ส่วนบนโลกโซเชียลก็ไม่แพ้กันค่ะ มีทั้งคลิปอุ๋งอิ๋ง ถึงกับน้ำตาคลอที่ถูกปล่อยออกมาไม่นาน คนแชร์กันกระจาย เม้งกันสนั่น ทั้งแฟนเพลง ทั้งคนที่ไม่ได้ไปงาน ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ โอ้โห ดีแหละนางเอกมาลัยของจริง อุ๋งอิ๋งไม่แผ่วเลย บางก็บอกว่าน้ำตาซึมตามเลยตอนที่ดูคลิป เอาล่ะค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่ามาลัยเนี่ยทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ในวงการหมอลำ ขอเล่าแบบเมาท์มอยนะคะ ในวงการหมอลำ การมอบมาลัยคือการแสดงออกถึงความรักและการสนับสนุนค่ะ ของแฟนเพลงต่อศิลปิน มาลัยไม่ใช่แค่สวยๆ แต่มันคือตัวเงินสดที่แฟนเพลงตั้งใจทำมาให้กับมือ เพื่อเป็นกำลังใจให้ศิลปินเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นใครที่มียอดมาลัยเยอะๆ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ มันคือการการันตีว่าแฟนเพลงรักจริง สนับสนุนจริง และที่สำคัญคือ เป็นการสร้างภาพจำว่านี่แหละนางเอกมาลัยของแท้ พูดถึงตรงนี้แล้วต้องยอมรับจริงๆว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าแม่มาลัยแห่งวงการหมอลำตัวจริงเสียงจริงไปแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ เคยมีข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยคืนเดียว รวมแล้วหลายล้าน ทั้งโอน ทั้งคล้องคอ จนกลายเป็นข่าวใหญ่โตค่ะ สื่อออนไลน์เกือบทุกเจ้า พาดหัวกันสนั่นเลยทีเดียว มาครั้งนี้เปิดฤดูกาลใหม่ ก็ยังคงความฮอตเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน แฟนคลับบางคนถึงกับคอมเมนต์ว่า บอกแล้วว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะคือของจริง เจ้าแม่มาลัยแห่งวงการหมอลำยุคนี้ต้องยกให้เธอ จากคลิปที่ถูกแชร์ออกมานะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าอุ๋งอิ๋งซึ้งใจจริงๆ เธอพูดออกไปว่า ไม่คิดว่าจะได้รับความรักเยอะขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แค่นี้คนดูก็ยิ่งกรี๊ดสิคะคุณผู้ชม นี่เห็นน้ำตาคลอคอของเธอด้วยแล้ว บอกเลยว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แฟนเพลงหลายคนเก็บไว้ในใจแน่นอน หลังจากการเปิดวงปังๆแบบนี้แล้ว แน่นอนว่าเส้นทางการทัวร์คอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะยาวไปทั้งปี ทั้งในอีสานกลางใต้ เหนือ บอกเลยว่าไปจังหวัดไหน แฟนเพลงก็พร้อมต้อนรับ สิ่งที่น่าติดตามก็คือมาลัยในจังหวัดต่อไป จะอลังการขนาดไหน บางคนถึงกับตั้งกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซวางแผนกันว่า เฮ้ย รอบหน้าเนี่ยจะทำมาลัยกี่เส้นดี จะโอนเท่าไหร่ดี คือเอาจริงๆ มันกลายเป็นการแข่งขันเชิงบวก ที่ทำให้ศิลปินมีกำลังใจ และแฟนเพลงเองก็สนุกกับการสนับสนุน เอาล่ะค่ะ สรุปเลยนะคะ การเปิดฤดูกาลใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งนี้ ต้องบอกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ทั้งแฟนเพลง ทั้งโซเชียล พูดถึงกันสนั่น โดยเฉพาะโมเมนต์มาลัยล้านแตกของอุ๋งอิ๋ง ที่ทำให้เธอยิ่งตอกย้ำความเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง และเจ้าแม่มาลัยแห่งวงการหมอลำของแท้ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสดๆ ก็ลองไปหาดูกันได้เลย รับรองว่าได้ทั้งรอยยิ้ม ความซึ้ง และความภูมิใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปส่องดูคอมเมนต์ของบรรดาแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในโซเชียลกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันยังไงบ้าง อย่างคนแรกนะคะบอกว่าเฮงเฮงปังปังลูกเหมือนหมานนะ อีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าเฮงเฮงเฮงปังปังปังร้อยล้านได้จ้าลูกสาว สุดยอดมากค่ะ พวงเดียวหนึ่งล้านที่เหลืออีกหลายพวง เฮงเฮงปังปังจ้ายินดีด้วยค่ะ คงมีศิลปินน้อยคนนักที่ได้แบบนี้ เป็นวันที่ดีมากๆสำหรับการเปิดฤดูกาลใหม่ของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำได้ดีมากๆในการแสดงเปิดวงวันแรก แต่ก็ยังมีคนมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าหน้าม้าหรือเปล่าครับ แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปตอบกลับทันทีนะคะว่าหน้าม้าไม่มีหรอกคนนี้ บ้านน้องเขาสร้างหลังละสิบล้านแล้ว ภาษีน้องก็จ้างคนมาดูแลจ่ายภาษีให้ถูกต้องจ้า ไม่มาหรอครับ เขาไลฟ์สดชั่วโมงละสองแสน คุณไม่ได้ติดตามเลยไม่รู้ ว่าแล้วต้องมีคอมเมนต์แบบนี้ ถ้าหน้าม้าอย่างคุณว่าเนาะ คงไม่มีบ้านไม่มีรถหรอกจริงไหม อย่าไปหลอนหน้าม้าให้มาก ฮ่าฮ่าฮ่า แนะนำไปดูช่องการชัย แล้วคุณจะได้เห็นที่มาของมาลัยล้าน ถ้าหน้าม้าจะมีเงินสร้างบ้านเหรอ คิดสิคิด แต่ดูแล้วคงคิดไม่ได้ แล้วก็จ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ เกิดยังไม่รู้ และน่าจะเป็นเฟซปลอม เอาไว้มาคอมเมนต์ป่วนๆ คงไม่มาอ่าน แต่ก็จะคอมเมนต์บอก ส่วนคอมเมนต์อื่นๆนะคะ ก็บอกว่า สุดยอดเลย ที่สุดของมาลัยแล้ว สุดยอดลูกหลา ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยครับ ขอบคุณหมอลำด้วย สุดยอดมาลัยเงินล้าน มาลัยที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ค่ะ วันนี้ก็เมาท์มอยกันเต็มที่แล้วนะคะ ฝากไว้เลยว่าฤดูกาลนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วเจอกันข่าวหน้า บ๊ายบายค่ะ